ตังสเมตตา ภาทัน ตา อวิกิตจิตาปริตังปานัน ตุ สเกกาเมจารูเปกิลิสิขารตเตจันตริเค วิมา เน ทีเประเตจะกาเมตรุวะนาคาเนเกหวะทุม หิเก เต ภุมมาจยันตุเทวาสราทระวิสเมยขะคันธปนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวารวจนังสา โทเม สุนัน ตุ ธัมมัสสวนการโร อายัมปทันตา ธัมมัสสวนการโร อายัมปทัน ตา ธัมมัสสวนการโร อายัมปทัน ตา เอายกผ้าไตรขึ้นได้แบบนี้ ผ้าไตรผ้าไตรยกแต่ผ้าไตรก็ยกผ้าไปไหนนะยกแต่ผ้าไป เออยกแต่ผ้าไป เออเอาไปจากจากกันไป เอาว่านะโมพร้อมกันเลย นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ว่าตามเลย นะบูชา มิบูชา พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา คารวะบูชา ปฏิบัติบูชา ข้าแด่องค์พระพุทธเจ้า องค์ต้นศาสนา จอมมุนีโลก จอมมุนีธรรม ผู้เจ้าธรรม บ่อเกิดแห่งบุญ บ่อเกิดแห่งกุศล วันนี้ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขออัญเชิญ คุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรมเจ้า คุณพระสังฆเจ้า คุณเทพเทพารักษ์ทั้งหลาย สิบหกชั้นฟ้า สิบห้าชั้นดิน สิบสี่ชั้นบาดาล คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ ขอจงได้เสด็จมา เป็นสักขีพยาน ร่วมอนุโมทนา กับข้าพเจ้าทั้งหลาย เนื่องในวันนี้ ข้าพเจ้าทั้งหลาย เอ่ยชื่อตัวเองนามสกุลตระกูลของตัวเองที่ตั้งกองกฐินแต่ละตระกูลเออ ได้ร่วมกัน สร้างกองกฐิน เพื่ออุทิศ ส่วนบุญส่วนกุศล ให้แก่ ให้โยมนั้นนึกออกใครบ้างพ่อแม่บิดามารดา ข้าพเจ้า จึงขออัญเชิญ เหล่าทวยเทพเทพารักษ์ทั้งหลาย สิบหกชั้นฟ้า สิบห้าชั้นดิน สิบสี่ชั้นบาดาล คุณพระแม่ธรณี พระเพลิงพระพาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งมวล ขอจงได้อัญเชิญ ดวงจิตดวงวิญญาณ ญาติทั้งหลาย ของข้าพเจ้า จะอยู่ณที่ใดก็ตาม ถ้ามีทุกข์ ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้ามีสุข ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ขออัญเชิญท่านทั้งหลาย ได้มาร่วม อนุโมทนา สร้างกองกฐิน กับข้าพเจ้า เนื่องในวันนี้ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ผู้เป็นลูกเป็นหลานเป็นเจ้าภาพพร้อมด้วยชาวบ้าน ทั้งห้าหมู่ ได้ร่วมกัน สร้างกองกฐิน น้อมถวาย แก่วัดอำนาจ ต่อหน้าองค์พระเจ้าใหญ่ลือชัย เจ้าปู่ลือชัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งมวล ขอกุศลส่วนนี้ จงดลบันดาล ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย จงเจริญด้วยศีล เจริญด้วยธรรม เจริญด้วยคุณงามความดี ยิ่งยิ่งขึ้นไป ตลอดกาลและนานเทอญ สาธุ อ้าวผู้ใดอยู่ไก่กองตีกองให้แน่จักเก่าเถื่อเด้อแห้งๆตีดังๆดังๆอ้าว พนมมือเด้อ สาธุ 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 นิพพานะปัจจโยโห ตุ ชยันโต โพธิยาโมเลสกาย นางนันทิวัตโนเอวังตวังวิสโยโหหิสัย สุชยมังคะเลอปราชิตป ลังเกสีเสปทวิโภกะเลอภิเส เกสัมปพุทธานังอาคัมปันโตปโม ทันติสุนาคตังสุมังคลังสุปปาตังสุ ติตังสุขโนสุโม โตจะสุยิตังพระมจาริสุปทากินังกายกัมมังวาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกาตวานรพันตเท ป ทากิเน เอา ถูกเอาฟังเมื่อเด้อ พาไตพาไตที่เป็นไตเอกฐินแล้วก็ไต ก่อนไตล่อเอาขึ้นกลางขึ้นเกียร์เหมือนเด้อไตใหญ่ขึ้นกลางมันที่เพิ่นเฮ็ดซับปะต้นไว้เห็นบ่คันหงใหญ่น่ะเออ เอายกขึ้นไปตั้งกระพานแล้วก็ไตล่องแล้วก็ตั้งทั้งลุมตอนนี้พาไตว่างเตียงไว้ก็ว่างขอหน้าบ่หมดก็จะมาว่างทางล่างเด้อ เอาซอยกันหน่อยต้นเงินต้นนั้นเอาขึ้นเฮ็ดให้งามนั่นล่ะ แต่ละกล่องเด้อตั้งเลยมันงามตั้งเลยเอา โต พาพาพาซุ่มเนี่ยเอาว่างนั่นก็ได้ เออว่างมาแผ่เลยเพียงเลย ใจใหญ่ใจใหญ่ขึ้น อ่ะโยมขึ้นไปทำ ทำเลย ใช่ใช่ขึ้นไป โยมผู้ชายขึ้นไปก็ได้ เออเอาเอาใจเอกขึ้นเตียงเลยล่ะเออเอาขึ้นไปขึ้นไปตรงเตียงเลยคนหนึ่งขึ้นได้ ใจเอกขึ้นตั้งตรงเตียง
ใช่ครับตัวไหน เอาเอาตัวนี้เอาลูกเตียง เตียงเอาย่า
เอาตัวไหนสวยตั้งเลยเด้อตามสบายทีนี้ ต้นเงินก็ตั้งจัดเอาเองหมดเด้อเอาก็งามนะ เอาสาดหมอนผู้ใดจะใส่ตัวใดก็เอาไปเด้อผ้าไทย ห้องไม่ออกก็เอาไปร่วมกันเด้อ หรือจะมาเอาเขียนชื่อแล้วบอก เขียนชื่อแล้วไปว่างแก่เข้ากันเด้อตรงตรงของไทยบ้าน
เขียนชื่ออยู่อ่ะนี่